ครับแมตช์ไมล์นะฮะก็เป็นแมตช์ที่ ตรงจุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงกลางนะฮะ ใครได้ก่อนโอกาสแพ้น้อยฮะ โอเคเริ่มแล้วหกห้าสี่สามสองหนึ่ง Let's roll out นะฮะ <laughs> หายไป
โอเคครับ NightEagle กับ AVANTE-GARDE ครับ ทางด้านของทีม NightEagle ครับอยู่สีเขียวครับบุกจากล่างขึ้นบน AVANTE-GARDE จะอยู่จากบนลงล่างครับเนี่ยแล้วฉากนี้อย่างที่บอกใครได้ตรงกลางเนี่ยโอกาสชนะมีสูงครับ ตรงที่มันเป็นเนินเกาะตรงกลางเนี่ย ประมาณนี้
ครับ
นี่ครับตรงนี้
แล้วตอนนี้ฮะก็เป็นทางอวกาศครับเคลื่อนพลไปอย่างเร็วฮะ
ครับ อืม
อีกไม่กี่ใจจะยึดด้านตรงกลางได้ฮะ
ครับ
พากันไกลๆนะ
นี่สายตาของมองการไกลครับ
ผมสายตาสั้นไงเรื่องของเรื่องมองไม่เห็นอะไรนะเนี่ย
ผมมองการไกลแล้วนี่ฮะการต่อตัวกันครับแล้วเข็นขึ้นไปนะมันต้องใช้สามคันส่งครับสองคันมันส่งไม่ได้นะแล้วนี่ฮะเพื่อนไม่คันแล้วนะกำลังจะต่อตัวกันขึ้นด้านบนแล้วก็เพื่อนไม่สนใจ
อ่า
ไม่ส่งครับงั้น ไม่ส่ง
คนนี้สองคันไงเขาบอกให้ช่วยเอง
ช่าง สองคันมันไม่ขึ้นต้องสามคัน เนี่ยต้องสามคันถอยมาช่วยเร็วๆถอยมาถอยมาเฮ้ยถอยมาหน่อยเร็วนะเอาอีสามถ่ายอยู่กลางแล้วก็เป็นทางด้านของคันนี้ครับนะเอยมาช่วยทั้งสามคันเออขึ้นได้แล้วครับผมนะ
<laughs> โอเค
ก็ต่อตัวขึ้นไปนะสองคันมันขึ้นไม่ได้นะต้องมีสามคันครับแล้วก็ขึ้นไปแล้วนะฮะตามสูตรไกลกำเปียงยางฮะ
โอ้โห และสไนด์อย่างไกลเมื่อสักครู่นี้ฮะองค์การยิงไปได้ก่อนนะน่าจะเลื่อนลดไปนะประมาณสัก
ครับ
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่ฮะตรงกลางเป็นทางด้านของทีม NightEagle นะที่บุกยึดขึ้นมาก่อนครับแล้วกำลังบุกเข้าใส่ของทีม AVANTE-GARDE ครับนี่อยู่ด้านบนครับ
ก็ตามนั้น <laughs> โอเค โอเค
นะฮะ AVANTE-GARDE ครับ
โอเคฮะตอนนี้ยิงแลกกันไปฮะเลือดหายมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับทาง AVANTE-GARDE นะครับไอ้เกิลกำลังตั้งลำได้ฮะ
ครับ ตั้งลำ
ตั้งลำไงฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่นะหมายถึงว่าตั้ง
ตั้งลำ เตรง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 ขนาดนี้ทีมในอีเกิลกำลังบุกขึ้นตรงกลางยังเอิงเอ้ยเป็นซ่องเป็นสร้อยหน่อยดิไม่มีเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่มี
แล้วก็เนี่ยยังอยู่กันครบเลยครับ โอ้โหไม่ตายนะหลังจากผ่านการตั้งวงมาแล้วครับ เนี่ย ผมเคยเรียนตอนประมาณปสองปสามนะตั้งวง นี่ เวลาเขาทบไม้เนี่ยตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงเนี่ยเคยเล่นอยู่
ครับ
และเนี่ยครับมันยังไม่มีใครตายครับยังอยู่กันครบเลยนะลุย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 ครับ NightEagle ครับนะแฟนคลับบอกให้ลุยแล้วครับนะ เออ
อ๋อจังหวะนี้นะ NightEagle ที่จะล่ออ้อมมาด้านหลังฮะโดนดักยิงเข้าให้นะเลือดหายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายิงแรกได้ไปนะและเหมือนจะเป็นรถถังของ
ครับ
AVANTE-GARDE ครับนะที่พังไปก่อนนะฮะ
ใช่หนึ่งคันนะฮะระเบิดไปแล้ว
อ่าแล้วตอนนี้อ้อมมาอ้อมมาอย่างอ้อมอยู่ฮะ เอายิงแลกกันไปฮะตอนนี้ทางฝั่งของ NightEagle เนี่ยโชคดีครับมีโขดหินบังอยู่นะจะบอกว่าโชคดีไม่ได้ฮะต้องบอกว่าเขาหาที่ยิงได้ดีฮะ แล้วก็ยังยิงแลกกันอยู่นะปัง
โอ้โหคนละดอกสองดอกครับ เนี่ย มันค่อนข้างจะกดดันนะครับสำหรับฉากนี้นะทั้งคู่เลย นี่ครับ ที หกเก้าฮะสองคันนี้ครับเข็นขึ้นมาตรงกลางแล้วขึ้นไป จัดหนัก เอ็น เอ สู้ๆครับนะ เอ็น อี นี่ Newton eSport มันเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ บุกขึ้นมาครับดังบุกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะแล้วตอนนี้ก็ คือเวลาได้ตรงกลางไปนี่ครับมันจะสามารถลุกก็ได้จะรับก็ได้แล้วเวลาโจมตีเนี่ยเราจะเห็นไงแล้วว่าว่าจะไปเส้นไหนครับมันเลือกบุกได้ครับผมนะ ใครที่ได้ตรงกลางไปเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบครับนะมันสามารถจะบุกก็ได้จะถอยก็ได้ ในขณะที่คนที่ตั้งรับครับยังไม่ตรงกลางไม่ได้นะคือจะบุกก็ลำบากไงเพราะเขาอยู่ด้านบนครับก็ตั้งรับได้อย่างเดียวแล้วเราเขาบุกมานะฮะ
ครับ
แล้วเนี่ยครับ โอ้โห ยังพยายามจะเข็นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ทางด้านของทีม NightEagle นะ ก็จะอยู่กันครบครับเกมนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าชนะนะจะเป็นสองต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็จะเป็นสองต่อหนึ่งเช่นเดียวกันเออแล้วจะบอกทำไมวะ <laughs> นะฮะก็คือถ้าเกิดใครชนะเนี่ยมีเลขสองแน่ๆ แต่ถ้าเสมอการแข่งใหม่นะครับฉากนี้นะ แฟนคลับไนเกิลนี่เยอะนะครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ โอ้โหแล้วยิงไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ครับต้องถอยมาแล้วไม่โดนครับยิงมากๆลูกกระสุนหมดนี่เดี๋ยวจะเงิบเอาได้นะฮะ แล้วก็ยังบุกอยู่ตรงกลางครับยังขึ้นไปแล้วก็มีตัวรถถังมาเสริมเลยครับโอ้โหแล้วก็ระเบิดไปครับไปหน้าของทีมนะอีเกิลนะที่เสียทีสามสิบสองไปครับหนึ่งคันแล้วตอนนี้ครับกลับมาเท่ากันแล้วนะสกอร์คะแนนรวมของทั้งคู่ครับ ไอ้ยะนะทีสามสองระเบิดไปทางทีมไอเกิลนะอวกาศนี่เสียห้าสิบหนึ่งร้อยไปครับผม นี่ฮะบุกเข้าใส่กันเรื่อยๆครับยังยังยังครับเวลาเหลือประมาณสี่นาทีฮะสี่นาทีที่ผมนอนหลับได้ตื่นหนึ่งอ่ะเชื่อไหมผมจะลองหลับให้ดู
ครับ คุณฟิเลสถามว่าทำไมทีหนึ่งชอบชอบเอาทีหนึ่งลงแข่งฮะ
ที่หนึ่งลงแข่งเพราะว่าเอามาเป็นตัวสเกลครับวิ่งเปิดให้ให้เพื่อนนะเปิดไปเปิดแผนที่นะเพราะมันมีกฎกฎ tier รวมครับนะเขาต้องเอา tier หนึ่งมาเพราะถ้าเกิดไม่เอา tier หนึ่งมา tier tier รวมมันจะเกินครับ อืมจึงเอา tier หนึ่งมาเพื่อให้ tier รวมมันลดมันสามารถแบกรถ tier แปดได้ถึง สี่ห้าหกเจ็ดคันเลยทีเดียวนะพอ tier หนึ่งมานะ อืม
ครับ
เนี่ยครับยังยังอยู่เกมก็เหนื่อยๆกันไปทุกทีเลยครับนะเกมเริ่มไม่บุกแล้วนะฮะแต่ก็ยังสาดกระสุนใส่กันอยู่ประปรายครับ ยังไม่มีการวิ่งเข้าใส่นะฮะ อืม
อ่าแล้วเหมือนจะมีการปะทะเกิดขึ้นนะฮะ ก็ต้องบอก ต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้นี่คือคือจะต้องทรงๆอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเวลามันก็งวดเข้ามาแล้วอีกสามนาทีนะฮะ
ใช่ครับ
รถถังเนี่ยเสียไปคนละคันนะแล้วก็ไม่ใช่ tier หนึ่งด้วยนะที่เสียไปตอนนี้ tier รวมเท่ากันใช่ไหมฮะ ใช่ปะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นใครคนไหนที่เสียคันต่อไปฮะเป็นประเด็นได้สูงว่าอาจจะแพ้นะฮะเพราะว่ามันเลยต้องอ่าเขาเรียกอะไรใจเย็นนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ ใส่แว่นแอบหลับหรือเปล่า นะครับคุณหมวยแซวทางด้านของคุณมิดบอลนะครับบอกว่าใส่แว่นหลับปะ
อ๋อไม่หลับครับ
ไม่หลับนะครับนะ
คือเขาเรียกอะไรตั้งใจทำงานนะแต่ว่าใช้สมาธิมากไปหน่อยนะ
ครับ ครับ นะ จริงป่ะ ไม่หลับนะเออ
โอเคฮะโอ้โหสถานการณ์
ขอบคุณครับที่ยังดูเราอยู่นะครับ
อืม เอ้ยในอีเกิลนะฮะตอนนี้ฮะอ้ออ้อมมาฮะทางด้านซ้ายขวามือนะฮะ
นะ กับ
อ้อมมาแล้วยังไม่เจอใครพังกำแพงออกไปฮะแล้วยังไงฮะ แล้วยังไงเนี่ย
อ้อมเปิดแผนที่อยู่เรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ครับเจอกันแล้วนะเจอเจ้าทีหนึ่งที่เอามาแปะตรงสันเข่าแล้วครับผมนะครับต้องต่อตัวกันก็ต้องต่อตัวยิงไหมเนี่ยไม่ต้องนะน่าจะยิงได้อยู่นะอ้อมอย่างนี้เนี่ยแปะกันอยู่ครับหนึ่งคันเห็นนะนะเห็นนะจ้าฝั่งนี้ก็เห็นครับแล้วก็โผล่มาอีกคันแล้วแล้วโอ้ตรงนี้ครับเทียร์หนึ่งเอามาแปะตรงนี้ก็เรียบร้อยไปโดนทางด้านของทีหกเก้าครับเก็บไปแล้วครับตอนนี้สองต่อหนึ่งนะครับสกอร์นำครับผมนะ
อ่าแล้วเห็นแล้ว
ครับผมอือหือ นะฮะสักครู่หนึ่งครับสัญญาณเดี๋ยวผมกลับมาครับ นะ เพราะฝนมันตกเลยครับ
กบ
สัญญาณมันเลยขาดหายนะ
กบถึงร้อง
ฝนตก
ยิงจึงจึงจึง
ยิ่งคิดที่ไร ใจก็ยิ่งหวั่นอยู่ในหัวใจ
ในหัวใจ
เพราะว่าในคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร แต่ขอให้เธอและฝนช่วย
ขอฝ นช่วยเป็นสุด
พอนะมันจะมันจะออกไปแล้วตานี้เล่นยากครับทีมผมแบนด่านนี้อ่ะคุณโจโจอี้บอกครับนะ
นะฮะ
มันเป็นฉากที่ชวนหลับอีกหนึ่งฉากนะครับนะ จริงครับ นะ
ตุม ตุดุม
ตึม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  ตึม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  ตึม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 
อ๋อแล้วตอนนี้ฮะ
ตึมตึมตึมนี่ครับมาแล้วด้านบนครับ เห็นกันแวบๆแต่ทำอะไรไม่ได้เวลากำลังจะหมดลงแล้วครับถ้าเกิดหมดตรงนี้เนี่ยเสมอกันครับเพราะว่ารถถังที่ระเบิดไปนี่เป็น tier แปดทั้งคู่ครับ tier รวมเหลือเท่ากันนะ ก็จะแข่งใหม่ฮะ
ครับ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่เคยแข่งด่านนี้ปกติเล่นด่านนี้อ้อมเป็นนัวตลอดนะ ด่านนี้เล่นยากแล้วก็เสมอเพราะว่า tier หนึ่งเขาไม่นับคะแนนนะเขานับแต่ tier tier สูงนะ ต้องแข่งกันใหม่อีกหนึ่งเกมครับ
ครับตามนั้นน่ะ
ขอให้เธอไปดี เออขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆด้วยครับที่จะได้ดูแมตช์นี้อีกหนึ่งเกมหนึ่งครับ ผมไปละ ก็มันตื่นเต้นลุ้นระทึกเอ้ยลุ้นระทึกกันตลอดเวลาจริงๆนี้สำหรับการแข่งขัน Tanks Asia Master Series นี้ครับในวันนี้
ครับ
โชว์กล้ามกัน ใครสองอ่ะไม่ทันดูนะเสมอกันครับ พอละรอละโอเคเกมที่สองเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราไปดูกันAVANTE-GARDE กับทางด้านของ Night Eagle นี่ฮะเหมือนเติมเลยเราดอปะ
ฮะ
โอ้โห มีบอลนะ นะ เพลงเราดอไงเออ เคยเรียนรอดอไหมเนี่ย
เคยดีครับ
เออรอดอคือ
เอ่อรักษา ดินแดนนะ
รักด้วย
ไม่ดี
รอด้วยรอดอรอด้วยนะครับโอเคฉากนี้ครับเหมือนเดิมนะ Night Eagle อยู่ด้านล่างเช่นเคยแล้วก็ทางด้านของทีม AVANTE-GARDE อยู่ด้านบนครับ โอ้โห เออนะฮะ กำครับ ก็เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าฉากนี้จะเป็นเช่นไรฮะ นี่ฮะ
รถถังสเกลของทางเอ่ออวกาศจะพังไปก่อนหรือเปล่าในจังหวะนี้เอ้ยของนั้นในอีเกิลจะพังไปก่อนหรือเปล่าในจังหวะนี้โอ้โหโดนยิงมาฮะเลือดเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และยังยืนหยัดอยู่ต่อไปฮะเลือดยิงแลกกันไปนะคนละหนึบคนละหนับนะฮะ คือต้องบอกว่ายิงกันตั้งแต่ต้นๆนะฮะตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียวไม่เหมือนเกมที่แล้วนะ ดูต้องดูฮะว่าเขาจะ ถนอมรถถังไว้หรือเปล่านะฮะ ออกมาเล็กน้อยฮะสำหรับทางอวกาศไอ้สำหรับทางอีเกิลนะ ไนเกิลอยู่ด้านล่างครับอวกาศอยู่ด้านบนนะฮะ
ก็ยังบุกกันใส่กันเรื่อยๆนะครับต่างฝ่ายต่างก็พยายามจะไม่ให้เกมมันยืดเยื้อนะฮะ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะอีเกิลเนี่ยมาเล่นแผนเดิมนะมาแปะไว้ตรงกลางนะฮะมายึดตรงกลางก่อนเช่นเคยนะในขณะที่ทางด้านของทีมอวกาศครับก็ต้องตั้งรับครับนะฮะ
ครับ
แต่เกมนี้บวกกันเร็วกว่ารอบที่แล้วนะครับนะ
ครับ
โอ้โห นี่ครับ ก็ยังเหนื่อยๆอยู่ครับทั้งคู่ยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ยังอยู่กันนิ่งๆฮะ
โหนิ่งมากนะต้องบอกว่าเกมนี้นิ่งมากๆนะฮะ
กับ
แล้วตอนนี้ยังไงฮะ ไนเกิลครับมีการยิงสวนกันเล็กน้อยฮะทางอวกาศเก่งก็ไม่ขยับไปไหนฮะอยู่ที่เดิมอยู่เลย ในไนเกิลบอกจะไม่ทนแล้วฮะ เกิลจะไม่ทนนะฮะ เดี๋ยวเกิลจะขึ้นเนินละ
นี่ครับ
หันมามอง มีการหันมามอง
ไม่มีสายแว่นนี่เสียงขึ้นท่าขึ้นทันนะ นี่ฮะ เอาครับแล้วเข็นขึ้นมาตรงนี้ครับรถถังมันจะขึ้นบนดอยนี้ได้หรือไม่อย่างไรครับแล้วมันก็เหมือนเดิมนะเวลาตอนนี้เหลือห้านาทีห้าสิบห้าวินาทีครับห้าห้าห้าครับ โอ้โหนะฮะ เสมอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ทั้งคู่นะ ยังไงครับแต่เดี๋ยววันนี้มีผู้ชนะกันแน่นอนครับ ก็แข่งกันไปเรื่อยๆครับนะ
ครับ
ตอนนี้ครับ ก็ยังไม่ประทะกันครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเล่นเล่นรัดกุมครับ
รัดกุมเกิน
นะ
รัดกุมเกิน นะยังต้องแข่งกันอีกสามแมตช์นะได้อย่างงี้ฮะ อย่างต่ำนะ เอ๊ะต้องบอกอย่างเอ่อมากสุดสามแมตช์นะ
ครับ
เอ้ยต้องบอกมากสุดสองเอ้ยต่ำสุดสองนะฮะมากสุดสาม
และเนี่ยครับกระจายกำลังกันอีกแล้วครับ โอ้โห
คุณโจก็เสริมให้นะว่าด่านนี้มีทีเด็ดอยู่ครับ
ครับคืออะไรครับ
คุณโจบอกพูดไม่ได้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปใช้นะฮะต้องใช้ฮะ
ต้องลุยทัวร์ ต้องลุยทัวร์คืออะไรวะ
ต้องลุยทัวร์ลุยทัวร์
ลุยทัวร์นาเมนต์
ลุยไม่เกี่ยวต้องลุยทัวร์
คือที่ไปครับเดี๋ยวอ่านนะ คือต้องเปิดแค่เกินครึ่งทางอยู่อ๋อ เนี่ยเวลาแข่งกันถ้าแคมมากันไปกรรมการจะว่าเกมที่แล้วนะ แคมปิ้งเนี่ย เปิดให้เกินครึ่ง โอเคโอเคคือประมาณว่า ต้อง ห้ามแคมป์นะครับคือเกมมันจะเบื่อเขาจะต้องพยายามดันรถไปเกินครึ่งฉากนะนะประมาณนั้นนะเอาแทงข้ามไปครึ่งครึ่งฉากครับนะไม่งั้นจะปรับแพ้นะ เนี่ยจะมีเส้นเส้นบอกอยู่ครับเพราะว่าเส้นนี้นะคือต้องเอารถถังเนี่ย เลยขึ้นไปให้ได้นะฮะไม่งั้นจะเป็นการปรับแพ้กันเสมอกันอีกนะฮะประมาณนี้ครับเนี่ยเป็นกฎของเขานะประมาณนี้นะเท่าที่ฟังมานะแล้วตำรวจยิงให้ตายเป็นตัวครับเอาแทงข้ามไปเลยนะโอเคตามนั้นฮะแล้วตอนนี้ครับหนึ่งคันไปแล้วครับทางด้านของทีมอวงกาศครับระเบิดไปก่อนแล้วจ้าเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับขอบคุณการกดไลค์ของ เพื่อนๆด้วยนะครับที่กดไลค์ให้ตะกี้นะจ๊ะจุ๊บๆ นะ และเนี่ยครับ ยังไม่กล้าข้ามไป เวลาเหลือประมาณสามนาทีครับ แต่ว่ารถถังเหลือเท่ากันนะ tier รวมเท่ากันเลย นะ โอ้โหนะครับ เกมมัน ค่อนข้างจะ ผมว่าจะเสมออีกอะเออ
ผมว่าเราต้อง
นะ เวลามันเหลือประมาณสามนาทีถ้าสามนาทีนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จะเสมอกันอีกครับ
ครับผมต้องปลุกใจกันหน่อยแล้วในจังหวะนี้
โอ้ เอาวันนี้ที่ผมปลุกใจมั้งเฮ้ยเอาวันนี้
เฮ้ยอย่าเลยฮะ ดู เฮ้ยจะอ๋อ อ๋อ
เอาเวน
โอเคฮะตอนนี้ก็ คุณจะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มจะ
เฮ้ยอะไรเรา ตอนนี้ฮะก็โอ้ยอะไรเราตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะฮะ เริ่มมีการปะทะกันมากขึ้นนะแต่ว่ายังยังดูเป็นการเสมอกันอยู่นะเพราะว่า
ครับ
tier รวมเนี่ยเท่ากันนะครับ
ทีมเขียวได้เปรียบครับเพราะว่าบุกเขาใส่นะฝ่ายนี้นะฮะ <coughs> พยายามดันขึ้นไปฮะแล้วก็จังหวะนี้โดนยิงไปอีกหนึ่งทีครับ ยังเข็นขึ้นมาอยู่ในอีเกิลเนี่ยเข็นเข้ามาใส่อยู่แล้วเวลาเหลือประมาณสองนาทีครับนะ เนี่ยทีมสีแดงตอนนี้ครับถอยไปตั้งรับแล้วนะเอาวองกาเด้ครับ
วังกาเด
เอาวองกระเดะ
วังกาเด
เอาวองกระเดะเนี่ย
โอเคฮะแล้วเวลาเหลืออีกสองนาทีเท่านั้นนะ
สองนาทีเที่ยงคืน
แปดนาทีฮะแปดนาทีค่ายิงกันไปสองคันนะฮะแหม
แต่เนี่ย ครับ
ต้องบอกว่าทำได้ทะลุเป้ามากๆฮะ
ครับผม อ๋อมีคนบอกมาครับลุยถั่วคือการบุกไปด้วยกันนะครับคือการออนั่นเองนะขอบพระคุณมากครับเสียงกระซิบจากน้องเอ่อจาก นะครับผู้ที่น่ารักคนนี้นะครับนะแฟนคลับที่น่ารักนักศึกษากระซิบมาบอกว่าลุยถั่วคือการบุกเข้าไปพร้อมๆกันนะครับนะ
อ๋อ
ขอบพระคุณมากครับผมนะครับเราจะไม่บอกว่าใครนะครับนะเราจะไม่บอกว่าใครกระซิบมานะครับนะคงจะรู้กันอยู่ว่าเราโดนยิงตายไปแล้วนะครับ นะฮะอืม นะขอบคุณขอบคุณคุณหมวยโยโรมากนะครับ
อ้าวไหนผมไม่บอกไงฮะ
<laughs> ลืม เดี๋ยวเราจะไม่บอกว่าเป็นคุณหมวยไงเออโอเคนะ
อ๋อโอเคตามนั้นนะ
แล้วตอนนี้ครับโดนยิงแล้วครับ อาทีหนึ่งทั้งคู่ตายคู่แล้วและเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับถ้าเกิดมันเสมอกันอีกมันก็จะเสมอฮะ
อ้าวแล้วตอนนี้ฮะเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะห้าสิบแปดวิฮะต่างฟังต่างฝ่ายต่างต้องบุกแล้วฮะ
ครับ ลุยถั่วลุยถั่วลุยลุยถั่วครับนะลุยถั่ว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  สนุกจริงๆ เอ
โอ้ยอ่าแล้วตอนนี้ฮะเริ่มมาแล้วฮะอ้อมมาแล้วครับอ้อมมาแล้วจะยิงกันเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังจะรออีกฮะ
ครับ
ต้องยิงแล้วฮะในจังหวะนี้ยิงแลกกันไปฮะ
คือเรศรถถังหนักใครระเบิดก่อนเนี่ยทีมจะเสียเปรียบทันทีครับ
ครับผม อ่าแล้วยังไงฮะเนี่ย
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดครับนับถอยหลังนะฮะ นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง twenty ครับ thirty ครับ fifty fifty sixty ครับไม่ใช่ฮะแล้วเนี่ยฮะยังอยู่กันครบครับน่าจะเสมอกันอีกแล้วเนี่ย
สิบนะฮะเก้าครับแปดเจ็ดนะฮะเหลือคันผมผมมองแล้วมันต้องมีคันหนึ่งที่พังไปก่อนสามฮะ
ครับ จะพังไหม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 แล้วก็
สองฮะ หนึ่งฮะ ยังไงฮะ
โอ้ย สุดยอดครับนาทีสุดท้ายครับ ในอีเกิลครับนะน่าจะเป็นในอีเกิลนะดูไม่ทันนะ
ใช่ในก็
เอ อไม่มีเสมอครับไม่ต้องแข่งอีกครั้งครับนะสุดยอดมากครับไนอีเกิลโห
คือ
เฮ้ย
ต้องบอกเขาลุ้นมากเลยนะ
นะ
วินาทีสุดท้ายได้กินหนึ่งนะหนึ่งก็ปังพังนะจบเลย
ขอขอบคุณทีมไนอีเกิลมากครับ ที่ทำให้มันไม่ต้องแข่งซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ นะ
เออโอ้โห
เฮ้ย นะฮะ ตอนนี้สองต่อหนึ่งแล้วครับนั่นไนอีเกิลนะครับทางด้านทีม อวกาศนะฮะ
ครับตามนั้นนะฮะก็ตอนนี้ฮะคนไหนที่เชียร์อวกาศก็หนาวๆร้อนๆนะฮะต้องดูครับว่าแมตช์ต่อไปครับไนเกิลจะปิดเกมได้เลยหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นอวกาศที่ตีเสมอขึ้นมานะฮะยังคุณ ดี โอ โอ ฮะคุณ ดี โอ ฮะยังไม่ชนะนะฮะต้องรออีกสองเกมนะฮะ ต่ออีกเกมหนึ่งครับ
เกมหนึ่งครับ
เราถึงจะรู้นะฮะว่าเขาจะชนะหรือแพ้ จะมาเกาคออะไรตรงนี้เนี่ย โหดูดิเฟิร์มใช่ นี่หน้าหรือไม้กวาด <laughs> หน้าหรือไม้กวาดนะโอเคฮะโฆษณามาแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราพักโฆษณาแป๊บนึงฮะ
รีบพักเลยนะครับ
เรารีบพักเลยฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมา